มาผมเข้าเกมมาแล้ว ว้าว มีภาษาไทยด้วยว่ะ มาจากเพื่อนนั่นแหละ ตายไปหนึ่งสวย reload แล้วเรายิงดิครับ เออเอาดิเอาดิ ตายไปเพื่อน ตายไปเพื่อนสวย อ๋อ อ๋อถ้า ultimate อยู่ชุบได้เลย แล้วผมกดไงแล้วผมกดไง โอเค โอ้ยโดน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  อะไรนักหนาวะเพื่อนเฮ้ยได้ เอ็ม วี พี กล้องซ่าทุกคนโอ้โหบอกเลยภาษาไทยก็มีความน่ารักก็มีครับเกมนี้นะ สวัสดีครับชาวเบสเกมท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Wild Assault ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเกมเพิ่งเปิดกันมาเลยก็เรียกได้ว่าเปิดจริงๆแล้วสำหรับเกมนี้ที่หลายคนบอกว่าอะไรนะเฮ้ยมีภาษาไทยด้วย อ๋อไม่ใช่ภาษาไทยเป็นเนื้อเรื่องนี่คือผมกดเข้าเกมปุ๊บมีเนื้อเรื่องเลย อ่า อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจเราจะลุยนะซึ่งตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันเกมเพิ่งเปิดต้องซื้อนะทุกคนไม่ใช่เกมฟรีนะก็ดูเรื่องแล้วส่งแชร์ไปกระจาย gongza ดีครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับทาง Termcodegame นะครับรับเติมในส่วนของ Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ครับก็สามารถเติมได้เลยครับถูกกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรวมไปถึง Arena Breakout ในมือถือก็รับเติมเช่นกันครับไม่ว่าใครจะเล่น พี ซี หรือมือถือก็สามารถไปจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
ตัวเกมนี้ฝึกก่อนนะครับแต่ช่างมันเถอะครับไม่ต้องดูหรอกไปเล่นเลยดีกว่าโอเคแล้วผมฝึกเสร็จเรียบร้อยครับ ทำความรู้จักวาเลียนก่อนเริ่มเล่น ว้าว และตัวละครที่ทุกคนได้รู้จักกันนะฮะที่ผมเคยเล่นไปแต่ตอนนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ โอ้ที่ตัวใหม่แพนด้า คุณเป็น support ตัวใหม่ด้วย ผู้สู่พัฒนาการก็เกมมีภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็วงอาวุธต่างๆนะฮะ โอเคอันนี้เลือกเลือกโหมดเกม อ่าเราต้องเล่นอันนี้ก่อนบุกป้องกันฝึกฝนบทสอนเล่นครับไป เริ่มเกม มา หาห้องครับหาห้องเราน่าจะเล่นได้แค่ สามสี่ ตัวนี้ก่อนนะฮะ อ่าเริ่มเกมมาเนาะ แต่ปลดตัวแรกอยากปลดตัวไหนครับทุกคนคอมเมนต์บอกมาได้อยากจะปลดตัวนี้ก่อนผู้ถูกพัฒนาการหรือว่าจะปลด น้องนินจาตัวนี้นะครับผมมาคอมเมนต์มาได้นะฮะอ่าโอเคอ๋อ Battle Pass จะปลดน้องตัวนี้หรอ สงสัยต้องเติมแล้วมั้งทุกคน <laughs> มาครับผมเกมแรกครับ Attack or Defense ครับ ดับเบิลยู เอ Raid หุบเขาริกกี้ คือก็มีแปลไทยนะตัวเกมนะ แต่ก็อาจจะยังแปลแบบไม่ค่อยครบเท่าไหร่ แต่ว่าโอเคแค่นี้ก็ถือว่าเจ๋งมากเลยครับ ยึดพื้นที่ศัตรูที่ต้องควบคุม เราต้องเอ่อโจมตีไป A นะครับ ก็คือเราบุกนั่นเองนะฮะ โอเค พร้อมครับทุกคน มาผมเข้าเกมมาแล้ว ว้าว มีภาษาไทยด้วยว่ะ ว้าวโคตรเท่ ไปครับ นี่ฮะวิมี support น้องกระต่ายน่ารัก ไปครับ ต้องตี A นะ เห็นศัตรูแล้ว เห็นศัตรูแล้ว โอเค เรามอง เรามองตัวไว้ เรามองตัวไว้ ไปก่อน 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 หาที่กำบังไว้ครับ reload มองไว้ มองไว้ ตั้งมีตัวเพื่อน อย่ายิง เราก่อนไปหนึ่ง โอเค คำรามไหมเพื่อน ได้อีกหนึ่งดิเพื่อน โทษที มาดิพี่ชาย มาดิ เรายึด point อุ้ยอุ้ยมันชน มันชนผม โอ้ มันชนผม คลิกขวา คลิกขวาค้าง ช่วยนะเพื่อน medic เพื่อนชุบ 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 เพื่อนโดนไฟไหม้เพื่อน โอ้ my god ช่วยได้ปะช่วยได้ปะ โอ้ my god I need a medic หมอชุบ หมอชุบ หมอชุบเลยหมอ หมอชุบแล้ว หมอชุบแล้ว สวย สวย ไป reload โอเค เดี๋ยวไปต่อ โอเคเพื่อน สวย reload เราไปต่อ บี หนึ่ง บี สอง เอออันนี้คือออกเก็บกระสุน โอเคครับ อ๋อวิ่งอันนี้แล้วมันจะใช้พลังกายเยอะ ไปเลยเพื่อน อืม โดดไปก่อนหนึ่งโอ๊ยรอรอรอ มาครับ โดดมา อ้อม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 โอ้ โอ้เกือบกลับไม่ได้ reload เข้าใจเลยเพื่อนนั่นแหละ ตายไปหนึ่งสวย reload แล้วเรายิงดิครับ เออ เอาดิ เอาดิ เอาดิภาษาไทยก็มีว่ะ เจ๋งเจ๋งทุกคน นี่อัดหน้า เออ กลับก่อน ยิงมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ ไม่กลัวอยู่แล้วเพื่อน เราไปไม่ได้หรอ หรือว่าไงวะ เฮ้เพื่อน ก่อน นั่นแหละเพื่อนจะตาย reload นั่นเดียวเพื่อน ตาย ไปยังไปยัง โอเค ไปครับ ไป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  lock and load มา น่ามีคนน่ามีคนผมเห็นอยู่ เอาก่อนอีกหนึ่งสวย ยิงไปครับโอ๊ย reload ก่อน มาดิพี่ชาย ไปไหนอืม อะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อนผม อย่า เอ๊ะ ยิงไปก่อนจะตายเพื่อนผมเนี่ยจะตาย อืมคำรามซะคำรามซะ เราดันดิ อืมสวย สวย ดันหน่อยนะเพื่อนดันหน่อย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  ยิงไปครับนั่นแหละ อ้าวโคตรมัน เกมมันจริงเกมมันจริงเติมกระสุนด้วย ยิงไปแล้วหนึ่ง ยิงครับ นั่นแหละฮะ reload ไปต่อ ไปต่อ เพื่อล้มเพื่อล้ม เรากดไป สวย นี่เมทเรามี ดันหน้าบ้าน ระบบดันหน้าบ้านเนี่ย เห็นเพื่อนเอาให้ตาย ถอยก่อนเพื่อนดันต่อดันต่อห้าสิบวิโอเคขอให้ทำให้ห้าสิบวิใช่ไหม ไปไหนพี่ชาย กดไปหนึ่งถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเย้ย ตายดิเพื่อน นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อนมาดิ ก็มาดีครับก็มาดีครับทุกท่านใจคุณแมวน่ารักจังอ่ะ เฮ้ยไม่ได้
Calmer one must remain.
มาเลยมาเลยอะไรเพื่อนทำอะไรทำอะไรแล้วผมยิงหมดไงยิงไปกี่คิวแล้วสิบห้าสิบเจ็ดคิวแล้วทุกคน โอ๊ยโดน ยิงไปครับ นั่นแหละฮะ reload เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาย เอ้ยได้อยู่โอ้โหบอกเลยว่า ไม่ต้องไม่ตายกันแล้ววันนี้ ultimate เรามีรอก่อนรอรอดันต่อดันต่อ อืมได้อีกหนึ่ง หนึ่งตัว โอเคไม่ยากไม่ยากไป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 โอ๊ย เย้ย คุณผู้ชมผมเอือด เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบสวยบอกเลยแล้วผมมาอะไรในนี้เนี่ยโอเค ดันกันไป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  กดไปครับ อืม reload โอเค ยิงไปครับ ยิงฟรีสปอร์ต teammate เลยปะ teammate เลยปะไปเลยครับผม เออไปดิเพื่อน ไป โดดเข้าไปโดดเข้าไป มีตูมีตู เออ ฟันไปดิฟันไปดิโดดไปดิโดดไปดิผมโดดใส่ มีใครอีกว่าเพื่อน ตัวอยู่หน้า เอาเพื่อนเอามัน สับหน้า สับหน้าไป สับหน้าไป ยิงมันครับอืมโอ้โห โอ้ my god ถอยก่อน reload ได้อยู่ได้อยู่ได้ ซี สองแล้ว โอเคไปต่อ โอ้มันเดือดมันเดือดจังวะเพื่อนวิ่งติด เออ ยิงครับ นั่นแหละฮะตายหนึ่งสวย ไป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  กดไปก่อน ยิงใครพี่ไป นี่บูทไปเลยรอกันโหลด มาเลยเพื่อนอืมกระสุนหมดแล้ว มาดิ เงอได้อยู่ โอ้ my god อืมคำรามคำรามหนึ่งที แล้วใครมา มาอย่างนี้ก็ยิงสบาย ไปต่อเพื่อนกำลังมัน มา อะไรเพื่อน reload ยึดสี่แล้วสี่หนึ่งแล้วสี่หนึ่งแล้ว ตายไม่ตายได้ไงเนี่ย สวย แล้วเราจบเกมว่ะทุกคน โอ้โหโคตรมัน <laughs> หกนาทีเองเหรอ คือวิ่งใส่จัด
I won't let anyone get hurt while I'm here.
โอ้มี เอ็ม วี พีด้วย ว้าวเฮ้ยเดือดอยู่เดือดอยู่เดือดอยู่ งอ เดือดจัดจัด ไหนๆก็ใส่ scope ไปแล้วครับไหนๆก็ขอลองหน่อยแล้วกันมันมี เอ เค มีหลายปืนนะจริงๆปืนกันที่มีหลายปืนนะ เนี่ยเราใส่ scope อ่า ใส่ flash hider อ่าฮะยิงดีขึ้น มีแม็กยงแม็กใหญ่ฮะซึ่งเราต้องเก็บเร็วไปเรื่อยๆนะ นี่คือใส่ยังเนี่ย อ๋อต้องกดสวมใส่อ่าโอเค สวมใส่อ่าโอเคนี่คือใส่ละนะฮะ เฮ้ยขอเล่นพี่เสือสักเกมนะทุกคน กำลังเดือดเลยอ๋อมันจะมีพรสวรรค์ด้วยนี่หว่านี่ไง cooldown มาลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จ ultimate เพิ่มขึ้นว้าว อ๋อแบบเล่นตัวไหนเล่นอ๋อความชำนาญอะไรอย่างงี้หรอ ว้าวอย่างนี้ก็ โอเคครับผม นี่เราเลือกได้ใช่ไหมวันนี้อัพเลยอ๋ออัพอ๋ออัพอัพเราถอดได้ อ๋อ เพิ่มอัตราการรักษาเฉพาะคลาสเพิ่มในการยึดพื้นที่ ว้าว อันนี้ดีอยู่นะ โอเคโอเคมาลุยกันต่อพี่เสือครับทุกคน อ้าวเล่นหนาเดิมอีกแล้ว งั้นเราลองเปลี่ยนเล่นเป็นตัวอื่นได้ไหม เออเราเป็น พี่วัวกระทิง หรือตัวไหนดีหรือเป็นหมอเอ้ยเป็นเป็นหมอบ้างไหมอ่าดับหนุนบ้างเราเล่นดับหนุนบ้างครับทุกคนรอบนี้นะฮะ ไปครับ ไปเลยเจ้ากระต่าย อุ้ยทำไมคนอื่นเขามีตัวกันแล้ววะ โอเค ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ อุ้ยมีควายมีควาย
Someone's hit.
อืมมีเจ้าควายเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบ
Cover me. I'm reloading.
กดก่อนกดก่อน ปืนมันดีจังวะ
Reloading. Almost ready. Huh?
โอ้ยเกือบตาย ชุบชุบ ชุบชุบชุบ
Easy now. I'll patch you up.
โอเค กด คิวนี่ปลาฮิวปะ
Friends are taking fire.
รอบนี้ไม่ชิวรอบนี้ไม่ชิว ว่าไงเธอว่าไงครับ
Cover me. I'm reloading. Hold your fire.
โอเค ชุบครับผม
Medic here. You'll be fine.
ชุบกันเพื่อนโอเคสวย
Do not engage. Do not engage.
เอ้ยโยนฮิวโยนฮิวโยนฮิว ตายไปเพื่อน
Reloading. Almost ready.
โอเค กดไปเพื่อน
Hit.
ยึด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  ยิงไปครับสวยอยู่
Cover me. I'm reloading.
ยึดพอยึดพอยึดไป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 
Enemy attack.
ไอ้เจ้าควายมา แล้วเจ้าควายตายไป
Do not engage. Do not engage.
ได้ชุบได้เพื่อนสวย
Reloading. Almost ready.
ไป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  ปุ๊บหมุนตัว
Friendly taking fire.
รอสี่สิบสามวิให้ฝั่งนู้นกัน ตัวสูง เออมาดิมาดิมาดิ มาชุบ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โยนยาฮิว
Do not engage. Do not engage.
อืมทะลุ map ทะลุ
Cover me.
map ดิเพื่อนเรา
I'm reloading.
อ๋อเก็บคืนได้ด้วย
Enemy attack.
ไปดิเพื่อนไปอีกหนึ่ง โอเค ตายไปดิตายไปดิ ลงมาเพื่อน
Medic here. Someone will be fine.
โอ๊ย โอ้ มันจะหมดแล้ว
Cover me.
ส่วนผมจะหมดแล้ว
I'm reloading.
โอ้ยไปไหนอะพี่
Check my marks.
หมุนตัว กดไปก่อน อืมตาย
Medical device is ready.
โอเค สุดหมดแล้วอ่ะ ไปกับเพื่อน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 ไปเลยเจ้ากระต่ายน้อย ได้สุนได้สุนได้สุนเยอะอยู่
Do not engage.
reload ไปครับ หมุนตัว โอเค ยิงไปก่อนนั่นแหละนั่นแหละเพื่อน
Reloading.
reload
Almost ready.
ชุบเพื่อนก่อนไหมชุบเพื่อนก่อนไหมผมเนี่ย
I've been spotted.
เย้ย
Friendly taking fire.
ควายเจ้าควาย โอ้ หมุนตัวก่อน
Enemy attack.
ระเบิดระเบิดระเบิด
Hang in there,
โยน
please.
เสียงอะไรอ่ะเพื่อน ปืนปืนระเบิดละ
Do not engage. Do not engage.
ไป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 
Cover me.
ไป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 
I'm reloading.
ก็มาดีครับอย่างนี้ไม่ยากเท่าไหร่ reloading คือ
Huh? Do not engage.
reloading คือ
Do cover me. I'm reloading.
ไปยากอยู่ไปยากอยู่ ระเบิดไฟว่ะ ultimate เรามีนี่ว่ะ
Someone's hit. We will definitely win.
โอเค
Enemy attack.
อ๋อนี่ใครก็ได้ชุบเลยใช่ปะโอเคใครอยู่ในชุบเลย ตายไปเพื่อน ตายไปเพื่อนสวย
Reloading.
อ๋อ อ๋อถ้า ultimate อยู่ชุบได้เลย แล้วผมกดไงแล้วผมกดไง โอเค โอ้ยโดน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  อะไรนักหนาว เพื่อน
Cover me. I'm reloading.
ว่าไงครับเธอ อืมว่าไงครับเธอ โอ้
Hold on.
โยนยา โอเค เก็บ มีตัวมา ว่าไงพี่ แล้วมันเดือดจัดๆไง
Reloading. Almost ready.
โอเค ยิงไปเพื่อนนั่น แหละเพื่อนไปดูต่อ
You found me.
มันดันมาแล้ว อะไรอะไรไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
Cover me. I'm reloading.
reload
Friendly taking fire.
กดไปก่อนนั่นแหละเพื่อนโอเค reload จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วไปต่อไปต่อ
Medical device is ready.
เออ โอเค มา เพื่อนลุกขึ้นมา
Someone's hit.
ลุกขึ้นมา
Easy now. I'll patch you up.
ฝั่งนู้นเยอะฝั่งนู้นเยอะ
Enemy movement.
เคเคเคโคตรมันโคตรเดือด กระสุนเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
Oops.
อ๋อนี่คือมันไม่ตายใช่ไหม
Have you spotted?
ตายไปเพื่อนสามสิบวิ
No more casualties.
ขยันดันจังวะเพื่อน
Do not engage. Do not cover me.
อืมตายไป
I'm reloading.
โอเคเพื่อน โยนฮิว
Hold on.
โอ๊ต reload โอเค
Do not engage.
ตาย
Do not
กลับสู่กลับการกระ ลบ
cover me. I'm reloading.
ได้เลยเพื่อนเดี๋ยว ultimate เข้าเต็มตัว สาม สอง หนึ่ง ไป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  ultimate
Don't you die on me.
ไป ลุย
Do not engage. Do not engage.
โอ้ได้อยู่ ตายหนึ่ง
Friendly taking fire.
สวย ลุกขึ้นมาเพื่อน
Huh?
เออได้อยู่
Reloading. Almost ready.
ชุบเพื่อนอยู่ ลุกขึ้น มา
Medic here. You'll be fine.
โอเคไป ทำอะไรทำอะไรนักหนาโอ้
Cover me. I'm reloading.
โอ้
Please.
โอเค
Enemy attack!
ยิงอัดหน้าไป อัดหน้าไป โอเค reload ตรงนี้ได้แล้วยิงได้คือจบยิงได้คือจบเราเยอะกว่าเราเยอะ กว่า
Hold on.
โยนยาไว้เพื่อนโยนยาไว้
Huh?
ยิงใคร พี่
Do not engage. Do not engage. You found me.
อืมตายหนึ่งสวย
Cover me. I'm reloading.
ยิงดิครับ อืมมาดิครับ เออมาสิครับเจ้าควาย โอเค กระสุนหมดแล้วอ่ะ
Enemy attack!
ต้องมาเติมกระสุน ต้องมาเติมกระสุน กระสุนหมดไวจัดโอ เค
Cover me. I'm reloading.
โหเพื่อนเราเพื่อนเราแตกกันรัวๆ
Friendly taking fire.
ดูนะเพื่อน
Easy now. I'll patch you up.
ชุบอยู่
Hang in there, please.
เออ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวตัวเยอะเกิน โอ้ my god เกิดใหม่เลย เออ นี่ฮะ โอเคเกิดใหม่กับเพื่อนตรงนี้ได้ ไปเลยเพื่อน ไปครับ
Reloading.
ตาย
Almost ready.
เยอะจังวะฝั่งนู้น โอเคโยนยาเยอะระเบิด
Hold on.
โอ๊ต คุณล้มแล้วเพื่อนชุบ
Help me.
ที่สควอตเดียวกันชุบได้ปะสควอตเดียวกันชุบได้สวย โอเค ยิงไปครับนั่นแหละฮะโอเค reload ยึดอยู่เพื่อนยึดอยู่ยึดอยู่ ได้คือจบได้คือจบได้คือจบ
Hang in there,
โยนยาไว้
please.
ฝั่งนู้นจะคืนไม่ได้เพื่อนฝั่งนู้นจะคืนไม่ได้เราเน้นจบ เราเน้นจบครับโทษที
Reloading. Almost ready.
จบปะน่าจบน่าจบทุกคน เย้ เรียบร้อยครับทุกคน เฮ้ยมันก็มันอยู่นะคือเกมมันดูเดือดมากเลยนะ อ่ะเฮ้ยได้ เอ็ม วี พี กล้องซ่าทุกคนโอ้โหบอกเลยภาษาไทยก็มีความน่ารักก็มีครับเกมนี้นะ <laughs> อ่ะโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับสำหรับเกม Wild Assault นะอยากให้เล่นตัวไหนก็ขอมาได้เดี๋ยวไว้ปลดมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน
They could have been saved if I was faster.
วันนี้มานี้กันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ที่ทุกคน สวัสดีครับ